ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พลเอก พลเรือเอก พลอากาศเอก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี พระราชธิดาพระองค์เล็ก ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระโสธรนิษฐภคินี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2500 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ในพระราชวังดุสิต ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี และพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 1 เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติและระดับโลก ทรงได้รับถวายพระสมัญญานามว่าเป็น เจ้าฟ้านักวิจัย นักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พระองค์ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะทรงสานต่อแนวพระราชดำริ ในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ประโยชน์ เพื่อการพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรได้อย่างสอดคล้องเหมาะสม ทรงทุ่มเทพระสติปัญญา ดำเนินพระกรณียกิจนานับประการ ทรงจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงเป็นองค์ประธานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญคือ ส่งเสริมความรู้ที่ได้จากการศึกษาวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ สุขภาพ การสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาประเทศ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการศึกษา และพัฒนาบุคลากรสาขาวิทยาศาสตร์ การแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการสร้างบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลน และการค้นคว้าวิจัย เพื่อยกระดับเป็นสถาบันการแพทย์ในระดับภูมิภาค ได้มาตรฐานสากล นอกจากนั้นทรงมีพระปณิธานที่จะสนับสนุนการบูรณาการจัดตั้งศูนย์การแพทย์ ศูนย์วิจัย และอุทยานวิทยาศาสตร์สุขภาพหนึ่งเดียว ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว เพื่อให้สุขภาพคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และทรงดำรงองค์เป็นพุทธมามกะ พุทธศาสนูปถัมภก เอาพระทัยใส่ในพระพุทธศาสนา เช่นในปีพุทธศักราช 2563 ทรงเสด็จพระดำเนิน ทรงเป็นประธานโครงการบรรพชา อุปสมบทหมู่และปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพระกุศล ณ เมืองคยารัฐวิหาร สาธารณรัฐอินเดีย และทรงนำหน่วยแพทย์พระราชทาน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จากประเทศไทย เดินทางมาตรวจพระภิกษุสงฆ์คณะผู้ปฏิบัติธรรม รวมถึงประชาชนในชุมชนใกล้เคียง วัดไทยพุทธคยา ทั้งยังทรงเป็นประธานของโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาล และทรงมีพระกรณียกิจเกี่ยวข้องกับศาสนาต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการส่งเสริมความเข้าใจอันดี และความสัมพันธ์ระหว่างศาสนิกชนต่างศาสนา รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอาหรับ ทรงบริจาคเพื่อการก่อสร้าง หรือบูรณะมัสยิด และสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา และการศึกษาของชุมชนอิสลามในประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงมีพระจริยวัตรที่งดงาม ทั้งทางกายและทางใจ ทรงมีความห่วงใยและพระเมตตา ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือศาสนาใด ทรงให้ความช่วยเหลือในทุกรูปแบบ แก่ปวงชนชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยพระหทัยที่อยากให้ทุกคนมีความมั่นคงทางสุขภาพกาย สุขภาพใจ อยู่ดีมีสุขบนพื้นแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป